เหตุการณ์รู้งี้เนี่ยนะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นกับทุกคน <laughs> โดยเฉพาะยิ่งพอเราตอนเป็นเด็กอะเราจะแบบรู้งี้กันบ่อยมากเลยอะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันช่วยเราได้ก็คือประสบการณ์ชีวิตอะว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นอะอย่างที่บอกว่าเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้ยังไงแล้วคราวหน้าเราจะรับมือกับมันยังไงเราจะไม่ทำให้เราต้องพูดรู้งี้กับตัวเองยังไงอีกเออการมีประสบการณ์ชีวิต ก็ช่วยได้อย่างหนึ่งแต่ถ้าอยากจะได้ทางลัดเนี่ยก็มีก็คือเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของคนอื่น ได้ยินได้ฟังได้อ่านได้เห็นได้ดูจากเรื่องราวต่างๆรอบๆตัวว่ามันมีสิ่งนี้ขึ้นแล้วเวลาที่เวลาที่ผู้ใหญ่เขาบอกเราอ่ะก็ ลองฟังแล้วก็ลองแบบว่าเออตกผลึกของตัวเองดูเพราะว่า ถ้าเราอยากมีทางลัดจริงๆก็คือเรียนรู้จากชีวิตของคนอื่นแล้วเราไม่ต้องประสบกับมันเองอย่างรู้งี้ที่หลายคนมักจะเจอจริงๆเลยก็คือเรื่องของความสูญเสียคนในครอบครัวแบบคนอันเป็นที่รักอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเราน่าจะ ดูแลให้มากกว่านี้เราน่าจะให้เวลามากกว่านี้เราน่าจะทดแทนบุญคุณได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้เราได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำเลยอะแต่ว่าพอมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราอะเราก็จะคิดว่าโอ้มันอีกนานแหละมันยังไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกแต่ว่าไม่มีใครรู้จริงๆชีวิตคนเราว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราได้มี ตัวอย่าง จากชีวิตของคนอื่นแล้วป้องกันตัวเองด้วยการที่ทำยังไงในการเดินทางไปให้ไม่ต้องไป สู่จุดรู้นี้ได้มันก็จะเป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่ง ต้องถามว่าไม่พอใจในแง่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าไม่พอใจ คำนิยามของคำว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จของคนว่าเออเราไม่พอใจว่าเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นสักทีแต่ว่ามันเป็นการดีนะในการที่จะมองดวงดาวอะแล้วเราจะเดินทางไปสู่ดวงดาวให้ให้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้ความมีวินัยความพยายามความอะไรทุกอย่างอะมันมาเจอกันแล้วทำให้เราเดินไปได้ใช่ป่ะคะแต่มันต้องเป็นปริมาณที่มันเหมาะสมแล้วก็เหมือนเรา ไม่ถึงขั้นควบคุมมันได้นะแต่รับมือกับมันได้เออ ที่เรารับมือกับมันได้โดยที่มันไม่ได้ทำให้เรานะวันนี้ที่เท้ายังอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เดินไปจุดนั้นเนี่ยไม่ได้ทุกข์จนเกินไป แต่ว่าแทนที่เราจะเอาความรู้สึกว่าเราไม่พอใจแล้วเอามันมาเป็นพลังงานในแง่ลบที่ทำให้เราทุกข์ที่ทำให้เราเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ทำให้เราเปรียบเทียบกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่เอามันมาเป็นตัวที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองศักยภาพของตัวเองว่าการที่เราจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันต้องทำยังไง ให้เราแบบเออไปถึงให้ได้อย่างเงี้ยตัวเชอรี่เองอ่ะก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้พอใจกับสิ่งที่เราเองทำมากนักอย่างเช่นเล่นละครเวลาที่เชอรี่ดูแบบรอบแรกเลยเนี่ยตอน on air รอบแรก จะเป็นการดูเพื่อจับผิด <laughs> จับผิดการทำงานของตัวเองอย่างเงี้ยว่าอืมอันนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนั้นจากเมื่อก่อนเนี่ยคือเป็นคนไม่ดูละครแล้วก็มาเล่นละครเรื่องแรกก็ยังไม่ดู <laughs> จนจนโดนแบบเหมือนผู้กำกับถามว่าถ้าไม่ดูแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวเองทำงานดีไม่ดีแล้วว่าเออจริง <laughs> ก็เลยมานั่งดูแต่การนั่งดูกลายเป็นแบบว่านั่งดูเพื่อแบบจับผิดอะว่าอ๋อมันต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปว่าเราจะจะพัฒนาฝีมือในการแสดงของเราได้ยังไงบ้าง แต่ พอหลังจากนั้นผ่านเวลาไปย้อนกลับมาดูอะอันนี้เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เพิ่งได้เลยว่าณโมเมนต์นั้นน่ะในการที่ก่อนหน้านี้เราดูแต่จับผิดตัวเองอะมันมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นมันมีสิ่งดีๆสมมุติว่าเราในวัยนั้นน่ะเล่นเรื่องนี้มันมีความเหมาะสมในวัยกับเรื่องเรื่องนั้นอยู่เออมันก็จะมีมันมันจะมีแง่งามของมันอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาถ้าเราไม่พอใจอ่ะเราต้องมองหาสิ่งที่เราพอใจด้วยควบคู่กันไปคือไม่พอใจได้เพื่อพัฒนาแต่พอใจก็เก็บมันไว้แล้วพัฒนาอีกก็ได้ในจุดที่ที่เราเป็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็จะจะให้อะไรกับเรามากกว่าที่จะไปจมจ่อมกับความทุกข์จากความไม่พอใจ